ต้มซี่โครงหมูผักกาดดองร้อนๆจ้ะพอน้ำเริ่มเดือดเนาะ เราก็จะเอา หมูเนี่ยจ้ะซี่โครงหมู ใส่เข้าไป ต้มไว้ก่อน ให้เขาเปื่อย ซี่โครงนี่ก็ ล้างมาแล้วสามสิบแปดรอบ ใส่ซุปก้อนลงไปจ้ะ ตามด้วยกระเทียมบุบ ใส่ลงไป บดพริกไทยใส่ลงไปนิดนึงเพื่อความหอม เราไม่มีรากผักชีเนาะ ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่ต้องใส่ เอาเท่าที่มี ง่ายๆ ดูซิว่าหมูนุ่มยัง หมูเริ่มนุ่มแล้ว ใส่ซีอิ๊วขาว ปกติจะใส่น้ำตาลกรวด แต่วันนี้น้ำตาลกรวดหมด หาไม่ทัน เอาน้ำตาลก้อนที่ใส่กาแฟลง เราดัดแปลงได้ อันนี้ เป็นผักกาดดองกระป๋อง ใส่ลงไปเลย เนื้อพร้อมน้ำ หนุ่มๆบ้านนี้เขาจะชอบกินต้มผักกาดดองกระป๋อง เขาไม่ชอบกินผักกาดดองที่ ขายตามตลาดเป็นกิโลกิโลอย่างนั้นนะคะ เคยเอามาต้มให้เขากินแล้วเขาบอกว่าไม่ค่อยอร่อย สู้ผักกาดกระป๋องไม่ได้ อ่ะ เราก็ตามใจเนาะ เขาอยากกินผักกาด กระป๋องแล้วก็กระป๋องตามเขา นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสเอาตามที่เราชอบ ง่ายๆ ต้มผักกาดดอง ใส่ซี่โครงหมู ซดน้ำร้อนๆ ในบรรยากาศที่ฝนตกๆ สดชื่น เรียบร้อยแล้วจ้า คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วจ้ะ ต้มซี่โครงหมูผักกาดดองร้อนๆ มีน้ำจิ้ม พริกป่น เอาไว้กินด้วย แซ่บๆ มาจ้ะทุกคน มากินด้วยกันจ้า